สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของกุ้ง VIP Lifestyle แม่ค้าออนไลน์ค่ะ คลิปนี้กุ้งจะมาเล่าประวัติตัวเองให้ฟังค่ะว่ามาเป็นแม่ค้าออนไลน์ได้ยังไง อุ๊มีออเดอร์เข้าด้วย นี่ ชื่อ สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อกุ้งกุ้งนะ วันนี้นะคะกุ้งก็จะมา เปิดช่องนะคะแบบอย่างเป็นทางการ เพราะว่าตั้งใจว่าอยากจะมาทำช่องนี้เกี่ยวกับการแบบว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของแม่ค้าออนไลน์เลยเล่าให้ฟังก่อนว่ากุ้งคือใคร เป็นใครทำอะไรอยู่แล้วมาจากไหนนะคะ เดิมแล้วอะค่ะกุ้งคือพนักงานประจำคนนึงนี่แหละที่ต้องตื่นไปทำงานทุกวันอยู่ในกรอบของเวลางานทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่งเราได้เริ่มได้ได้เริ่มลองขายออนไลน์ แล้วปรากฏว่าเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยขายออนไลน์แล้วมันสนุกแล้วมันได้เงิน ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานมาขายออนไลน์เต็มตัวค่ะ กุ้งก็เป็นคนที่เคยล้มเหลวจากการขายออนไลน์มาก่อนเหมือนกันค่ะ ครั้งนี้ที่กุ้งมาทำนะคะก็คือเป็นการลาออกจากงานมาขายออนไลน์รอบที่สองแล้ว และรอบนี้กุ้งได้ลาออกมาได้หนึ่งปีเต็มเรียบร้อยแล้ว ชีวิตดีขึ้นจากเดิมมากๆ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จทางด้านออนไลน์ระดับหนึ่งค่ะ <coughs> แล้วก็แบรนด์อะไรที่ทำให้สามารถขายมาได้หนึ่งปีแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้กุ้งขายแบรนด์นี้เลยค่ะ เป็นแบรนด์ VIVSKIN ของคุณจุ๋ยวรัทยานั่นเองนะคะ แบรนด์นี้อยู่ เมืองอยู่คู่เมืองไทยมาแบบว่า สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ว่าส่วนตัวกุ้งเองอะสาเหตุที่ได้มารู้จักแบรนด์นี้แล้วก็ได้มาขายเพราะว่าเริ่มจากเป็นคนที่ใช้เองก่อนค่ะเดิมอะเป็นคนแบบเคยไปเปิดใจลองใช้ครีมที่แบบรู้สึกว่า น่าจะมีสารแหละพอใช้แล้วหน้ามันบางค่ะ เพราะว่าอยากหน้าขาวเนาะก็เลยใช้หลังจากนั้นมา ก็ หน้าบางไปเลยก็กลายเป็นคนผิวแพ้ง่ายอะค่ะ ก็เลยมองหาครีมเยอะแยะมากมายไปหมดเลยไม่รู้จะใช้อะไร จนกระทั่งมาเจอแบรนด์ VIVSKIN ของคุณจุ๋ยนะ กุ้งเริ่มจากตัวนี้ค่ะทุกคนเซรั่มตัวเนี้ยเป็นเซรั่ม สาเหตุนะวันนั้นที่ตัดสินใจลองใช้เลยเพราะว่าหนึ่งค่ะ น้องเขาเป็นเซรั่มสมุนไพรไทยก็คือเป็นเซรั่มขมิ้นชันซึ่งแล้วก็เป็นออร์แกนิกแล้วก็เป็นแบรนด์ของคุณจุ๋ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคขอลองใช้แล้วกันก็เลยสั่งมาใช้ ปรากฏว่าสั่งมาใช้แล้วผิวหน้าเราดีขึ้นตามลำดับเลยค่ะ จนใช้มาจนแบบว่าณวันหนึ่งที่เราแบบว่าทำงานประจำแบบเต็มที่แล้วก็เลยตัดสินใจลาออกมาลุยแบรนด์ VIVSKIN ค่ะ มาขายออนไลน์รอบนี้ ลุยช่องทางไหนบ้าง ตอนนี้ก็คือหลักๆที่ลุยจะมีอยู่ สอง สาม แพลตฟอร์มนี่แหละค่ะหลักหนึ่งเลยก็คือ TikTok ซึ่งตอนนี้ก็คือมาแรงมากนะคะ ติดตามกันไว้นะคะ แล้วกุ้งจะมาแชร์ว่าทำ TikTok ยังไงให้สามารถมีรายได้จากช่องของเราได้นะคะ แล้วก็ Facebook ค่ะก็เป็นการขายตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะ ปัจจุบัน Facebook ก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็มีรายได้อยู่ออเดอร์อยู่เหมือนกัน แล้วก็อีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือนี่เลยค่ะช่อง YouTube นะคะกำลังจะมาเริ่มทำนะทุกคน ใครที่เอ้ยสนใจอยากเปิดใจลองใช้แบรนด์ VIVSKIN หรือว่าอยากมีคำถามอะไรก็คือสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะมาอ่านแล้วก็จะมาทำคลิปตอบให้ในคลิปถัดๆไปนะคะ ตอนนี้กุ้งลุยขายออนไลน์มาได้หนึ่งปีเต็มแล้ว ประสบความสำเร็จอะไรบ้างก็คือ กุ้งเริ่มจากลงทุน หลักพันสู่หลักแสนเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก่อนที่จะจบคลิปในวันนี้นะคะ ขอแนะนำสินค้าแบรนด์ VIVSKIN ให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าในร้านกุ้งมีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือนี่เลยค่ะคู่หูดูโอที่แบบว่าสุดปังและขายดีมากๆ แล้วทำให้เราแบบว่ามีรายได้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยเป็นเซตกู้ผิวเป็นเซตบำรุงผิวจากสมุนไพรไทยออร์แกนิกเลยนะคะ เป็นขมิ้นชันที่มีแปลงปลูกอยู่ที่จังหวัดน่านนั่นเองทุกคน สาเหตุที่มีเจ้าน้องคนนี้ขึ้นมานะคะ กุ้งเคยฟังบอสจุ๋ยพูดที่ใดที่หนึ่งจำไม่ได้แล้วบอสบอกว่า แต่แรกเริ่มเริ่มทีอะค่ะแบรนด์ VIVSKIN ก็คือนำเข้าสารสกัดจากต่างประเทศอยู่แล้ว แต่ว่าเนื่องในอาจจะมีวิกฤตอะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะทำให้ไม่สามารถนำเข้าสารสกัดได้ค่ะบอสก็เลยมองว่าเอ่อประเทศไทยเราเนี่ยก็มีสมุนไพรที่มีสรรพคุณเทียบเท่ากับ สารสกัดหลักหรือว่าสมุนไพรสากลเหมือนกันนะคะบอสก็เลยตัดสินใจมาให้ความสนใจกับขมิ้นชันของไทยเรานี่แหละ ซึ่งมันเป็นสมุนไพรที่ แบบว่าทุกคนน่าจะรู้ดีถ้าเกิดใครเป็นคนไทยนึกออกไหม ดังนั้นคนจุ๋ยก็ได้ทำการวิจัยทำการอะไรต่างๆค่ะ สุดท้ายก็ได้ออกมาเป็นน้องคนนี้เลยนะคะบำรุงผิวหน้าทุกวันเช้าและก่อนนอน ช่วยลดสิวฝ้ากระรอยดำรอยแดงจากสิวได้เลิศมากนะคะ คลิปนี้กุ้งขอฝากสองน้องคนนี้ไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ สั่งซื้อได้นะคะที่ ไลน์ แอด list นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะเผื่อใครสนใจเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็อันนี้มีโปรโมชั่นด้วยถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งเป็นเซตนะคะ ก็คือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นราคาไม่ถึงพันส่งฟรีนะคะ มีปลายทางค่ะตั้งใจว่าอยากจะมา ทำคอนเทนต์ลงช่อง YouTube นะคะ ช่องของกุ้ง VIP นะคะไลฟ์สไตล์ของแม่ค้าออนไลน์ ถ้าเกิดใครได้มาเจอคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะจะมาแชร์ทริคหรือว่าจะมาแชร์ไลฟ์สไตล์การเป็นแม่ค้าออนไลน์ของกุ้งให้กับทุกคนในทุกๆสัปดาห์เลยค่ะ